วิดีโอขาดช่วง <coughs> ทำไมวะ ทำไมวิดีโอขาดช่วงวะนะ เดี๋ยวกูแชร์ใหม่ก่อน อืม แชร์ ไม่ได้จะเปิดกล้อง จะแชร์ Facebook เดี๋ยวครับ แชร์ในไหนล่ะ ไปดูสิ ไม่ใช่เกมนี้ เดี๋ยวกูจะแชร์ใหม่อย่างนี้แหละ ฮัลโหล ฮัลโหล เคมาแล้วเหรอครับคุณแม็กเจบีเมื่อกี้รู้สึกว่า stream มันจะหลุดนะ โอ้โห เสียงพัดลม เสียงพัดลม แป๊บหนึ่งนะครับคุณแม็ก ผมขอแชร์ก่อน แชร์ใหม่ แชร์ใหม่ ได้ยินเสียงเกมไหมฮะ แม็กฮะได้ยินเสียงเกมไหมครับ อ๋อได้ยินใช่ไหมฮะ เดี๋ยวบางทีผมอาจจะเล่นไหมครับ ในเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยก็ได้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันจะเล่นได้ไหมนั่นสิ ลืมปิดประตูอีก มันไม่มีใครคิดจะมาดูเลยหรือไงเนี่ย ครับครับไปชวนน้องมาดูก็ได้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นฐานเอ้ย แต่ทำไมกระตุกแปลกๆช่างก่อนเถอะ เผาเหล็กเสร็จแล้ว ต้องคราฟกรรไกรมาก่อนเลย เผื่อไว้ เราตัดไม้น่าจะพอแล้วเอา ซูเกอร์เคน เก็บไว้ นะฮะ สวัสดีครับคุณเป็นเป็นเป็นนักแคสเกม เป็นนักแคสเกมที่ดี ภาพกระตุกหรือเปล่าครับผม สามคนแล้ว บางทีเดี๋ยวผมจะลงคลิป Stardew Valley ในคอมด้วยนะฮะ น้องน้องน้องคุณมากะ เดี๋ยวเริ่มจากจะแขะ จะได้ตัดต่อด้วยนะครับผม แต่ผมก็เป็นคนตัดต่อไม่เก่งมาก กดเหล็กก่อนแล้วกันทำไมต้อง กว่าจะได้สร้างบ้านคงต้องรอเช้าก่อนนะ ต้องออกเดินทางไปหาที่สร้างบ้านอีก ยุ่งยากมากเลยนะผม ยอมมันได้ยินเสียงน้ำเลย ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังในโทรศัพท์นะ ถ้าใส่หูฟังในโทรศัพท์ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะ ก็ดูแค่ในคอมนะ ดู จะได้เห็น ต้องลองขุดบันไดตรงนี้ออกเว้ย ถ้าขุดบันไดตรงนี้ออกมันจะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดินไม่ได้ เออ เดินได้แล้ว เราทำ เราต้องทำไงตอนเนี้ย ต้องรอเช้าอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย ภาพไม่ค่อยกระตุกครับ โอเค เฮ้ย ติด